สวัสดีครับ พบกับร้านติดตั้งยางขอบประตูรถยนต์นะครับ วันนี้ผมก็จะติดตั้งเป็นของ MG 3 นะครับ MG 3 เขาจะใส่ยางขอบประตู 2 ชั้นนะครับ จะไม่ใส่เหมือนของทั่วไปนะครับ คุณสมบัติของยางก็คือมันจะช่วยในเรื่องของป้องกันเสียงนะครับ ป้องกันเสียงที่ดังๆจากภายนอกเข้าห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ช่วยป้องกันน้ำด้วยนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายนะครับ สามารถดึงยางเดิมออกแล้วก็นำยางใหม่ไปติดตั้งได้เลยนะครับ ก็ไม่ยากครับ ส่วนอายุการใช้งานก็ใช้งานได้นานหลายปีนะครับ คุณภาพเทียบเท่าของศูนย์ครับ ยางพวกนี้อยู่ได้นานมากๆครับ ร้านเราอยู่ที่ตลาดศรีวารีพลาซ่านะครับ ซอยวัดศรีวารีน้อย ถนนบางนาตราดกม.18 นะครับ ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ